ตัวอย่างนี้เขาให้หารากที่ 3 ของ 1 นะข้อนี้ไม่ยากลองทำตาม step ที่เราได้เห็นไปก่อนหน้านี้นะครับ3 step ทวนอีกทีนึงคือ 1. หารูปเชิงขั้วของจำนวนตั้งต้นก็คือจำนวนที่เราต้องการจะหารากของมันนั่นเองนะครับ ต่อมาหาคำตอบแรกว่าเราจะตัดเค้กครั้งแรกตรงไหนนะเสร็จแล้วพอได้คำตอบแรกปุ๊บให้หมุนมีดทีละ360องศาหารด้วย n นะครับโดยขนาดของแต่ละคำตอบนั้นจะเป็นขนาดที่คงที่เท่าเดิมตลอดแค่นี้เองนะเอาลองมาทำทีละ step ขั้นตอนแรกเขียนรูปเชิงขั้วของจำนวนที่จะหาราก จำนวนที่เราจะหารากคือ1นั้น1รูปเชิงขั้วเราเคยเห็นไปแล้วนะครับขนาดมันคือ1คูณกับ cos 0องศาบวก i sin 0องศา นี่คือรูปเชิงขั้วของจำนวนตั้งต้น หาคำตอบแรกหาคำตอบแรกก็ทำได้ด้วยการ หารากที่3ของขนาด เอาที่เป็นจำนวนจริงบวกนะตรงนี้ก็จะได้ เท่าไหร่ได้1นั่นเองถูกไหมเท่ากับ1ต่อมา เอามุมมาหารด้วย n ก็คือ0องศาหารด้วย3 n คือ3ในที่นี้ ก็ได้0องศาเหมือนกันเพราะฉะนั้นคำตอบแรกของรากที่3ของ1นั้นง่ายๆเลยก็คือ1คูณ cos 0องศาบวก i sin 0องศานะคำตอบแรกง่ายๆ simple มาก ลองวาดกราฟกันดูนะครับ อันนี้ คำตอบแรกอยู่ตรงนี้1คราวนี้เค้กอันนี้เนี่ยนะลองวาดเค้กออกมาดู เป็นเค้กที่ต้องแบ่งให้ได้3ชิ้นเพราะเราหารากที่3นะ n คือ3แสดงว่า360องศาหารด้วย n ก็คือ3ได้120องศาเนาะ120องศาแสดงว่า รอยตัดต่อไปนี่คือรอยตัดแรกนะรอยตัดแรก รอยตัดที่เหลืออีก2อันจะต้องอยู่แถวๆนี้ กับแถวๆนี้แน่เลย นะ ทำมุม120องศา120องศาแล้วก็120องศาอย่างนี้นะครับคราวนี้เราหมุนมีดกัน คำตอบแรกหมุนไป120องศา มาเป็นคำตอบนี้ จะได้ว่ามันคือ1อย่าลืมขนาดของแต่ละคำตอบเท่าเดิมเสมอ cos 120บวก i sin 120ได้ละ2คำตอบคำตอบสุดท้ายหมุนไปอีก120องศาจะได้ cos 240 บวก i sin 240 ที่เหลือถ้าเกิดอยากจะเขียนให้เป็นรูปธรรมดาไม่ใช่รูปเชิงขั้วก็ใช้ความรู้ตรีโกณธรรมดานะครับ ตรงนี้ก็จะได้ 1 ตรงนี้จะได้ เท่าไหร่ลบ1ส่วน2บวกรูท3ส่วน2 i สุดท้ายตรงนี้ได้ลบ1ส่วน2ลบรูท3ส่วน2 i แค่นี้เองนะครับ